โครงการ Treasury Stock เนี่ยถือว่าเป็นโครงการที่ดี
ครับ
ถูกไหมฮะแต่ไอโครงการที่ดีตรงนี้มันก็ต้องมีลักษณะการต่อเนื่อง
อือหือ อืมครับ
นะฮะมันถึงจะทำให้เกิดผล รวมต่อตัวหุ้น
อ่า
ในเชิงของการที่มีเสถียรภาพมากขึ้น
ครับ
นะฮะได้ดังนั้นก็ความต่อเนื่องจึงเป็นเรื่องสำคัญถ้าทำไปแล้วมันขาดตอน
อือหือ
นะมันมันก็จะเหมือนเสียจังหวะไปโดย ศูนย์เปล่านะ
ถ้าย้อนไปคุณมาฮะ TTB เนี่ยเขาสามครั้งนะ
อืม
ที่เขากรอบเขาคือสามปีก็สามปีคือ สองพัน สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
อืม
ก็ตกเฉลี่ยปีละ เจ็ดพัน ล้านบาทแล้วก็เขาเพิ่งสิ้นสุดรอบแรกไปนะครับเมื่อไม่นานมานี้นะครับก็ เจ็ดพัน ล้านบาทอันนี้กรอบวงเงินครั้งแรกนะครับแต่ปรากฏว่าเขาซื้อได้ประมาณสัก ห้าพัน ล้านบาทก็ใช้เงินมันยังเหลืออีกประมาณสัก สองพัน ล้านบาทแต่ด้วยเงื่อนไขเก่านะอันจะบอกว่าเงื่อนไขการซื้อหุ้นคืนเก่าเนี่ยมันต้องรอไปถึงหกเดือนถึงจะซื้อได้อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยหากว่าตัวเนี้ยประกาศออกมาแล้วชัดเจนมีผลตั้งแต่
อืม
สิบสี่ พฤศจิกายนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า TTB จะซื้อหุ้นคืน ไอ้ส่วนที่เหลือนะก็สามารถทำได้เลยนะเพราะเนื่องจากว่ามันไม่ต้องติดเงื่อนไขหกเดือนแล้วนะครับ
อืม คือเรียกว่ามันมีค้างท่ออยู่ สองพัน ล้าน
อ่า สองพัน ล้านใช่ใช่
ถูกไหมฮะเพราะเดิมเนี่ยเขากำหนดว่าไอ้รอบแรก
ครับ
ก็จะใช้ เจ็ดพันแต่ปรากฏว่าพอมันครบกำหนดเวลา
เจ็ดพัน ครับ
ใช้ไปได้เพียง ห้าพัน
อ่าได้ห้าพัน
ใช่ไหมแฟนคลับก็เลยถามหาว่าเอาแล้วอีกสองพัน
เอา
นี่ซื้อต่อเนื่องเลยได้ไหมแต่พอไปเจอเกณฑ์เก่าก็ปรากฏว่ามันต้องรอ
อ่า ครับ
ทอดเวลาไปหกเดือน
หกเดือน
ถึงจะดำเนินการได้ใหม่นะฮะทีนี้พอเกณฑ์ใหม่มีผลบังคับใช้นี่มันย้อนหลังไปไหม
ครับ อ่าก็คือว่ามีผลก็มีผลสิบสี่พฤศจิกาไปเลย
ให้กลับไป สิบสี่ พฤศจิกายนนั่นเท่ากับว่า
อ่า
สองพัน ล้านที่ค้างท่อ
ครับ
ของ TTB อยู่
ฮะ
ก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่ สิบสี่ พฤศจิกายนเป็นต้นมา
อ่าใช่แล้วสามารถทำได้เลยนะครับ
ถูกไหมฮะ ต่อเนื่องมาดูกรณีของทหารไทยธนชาตินะครับที่หลายคนก็เฝ้าจับตามองดูประเด็นนี้แล้วก็มีการเก็งกำไรนะครับในเรื่องนี้เนี่ยมา เป็นระยะระยะแล้วก็ดูเหมือนพอมีความชัดเจน
ครับ
นะฮะเกิดขึ้น
อ่า
ก็จะเกิดปรากฏการณ์ Sell on Fact
ครับ
ในหุ้นของ TTB เช้าวันนี้
ครับ
ก็ภายหลังจากที่ราชกิจจานุเบกษาได้มีการประกาศเกณฑ์ใหม่เกี่ยวกับโครงการซื้อหุ้นคืนนะครับหรือว่า Share Repurchase Program ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยเกณฑ์ใหม่เนี่ยกำหนดให้บริษัทจดทะเบียนสามารถดำเนินโครงการซื้อหุ้นคืนได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องรอถึง หก เดือนหลังจากจบโครงการก่อนหน้า นอกจากนี้เนี่ยยังมีข้อกำหนดห้ามผู้ถือหุ้นใหญ่ และผู้บริหารทำการซื้อขายหุ้นของตนเองระหว่างดำเนินโครงการนะครับเพื่อป้องกันความขัดแย้งทางผลประโยชน์หรือที่เรียกว่า conflict of interest พร้อมทั้งต้องมีระบบควบคุมภายในที่ชัดเจน และเปิดเผยข้อมูลการดำเนินงานอย่างโปร่งใส รวมถึงบอร์ดบริหารต้องรับรองความโปร่งใสของโครงการพร้อมกับยืนยันว่าระบบตรวจสอบทำงานได้จริง ฟากของบริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยได้มีการประเมินเกี่ยวกับเกณฑ์ใหม่นะฮะตามที่นำเสนอข้างต้น
ครับ
ว่าจะเป็นการปลดล็อกหลักการสำคัญที่ช่วยให้บริษัทโดยเฉพาะกลุ่มธนาคาร อย่างกสิกรไทยเกียรตินาคินภัทรและทหารไทยธนชาติสามารถวางแผนซื้อหุ้นคืนได้อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะ TTB นะครับที่มีแผนซื้อหุ้นคืนระยะยาวถึงสามปี ดังนั้นก็คาดการณ์ว่าโครงการนี้เองจะเป็นปัจจัยช่วยพยุงราคาหุ้นได้เป็นอย่างดี โดยยังคงน้ำหนักกลุ่มธนาคารเป็นมากกว่าตลาดหรือว่า overweight จากค่า พี บี วี ratio ของกลุ่มที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในรอบ สิบ ปี ขณะที่ผลตอบแทนเงินปันผลหรือว่า dividend yield ก็สูงถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีด้วยกัน
อ่านะครับแล้วก็มีการประเมินนะครับสำหรับหุ้นเด่นในกลุ่มธนาคารก็อันดับแรกก็คือตัวของธนาคารไทยพาณิชย์หรือว่าตัวของ เอส ซี บี นะครับให้ราคาเป้าหมายไว้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับก็คาดว่ากำไรในปีนี้ จะเติบโตโดดเด่นแล้วก็มีการจ่ายปันผลในระดับที่สูงสุดราวประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับในแง่ของ Dividend Yield นะครับขณะการรองลงมาคือธนาคารกรุงไทยนะครับอันนี้ประเมินราคาเป้าหมายไว้ที่สามสิบ บาทนะครับก็จากผลประกอบการที่เติบโตดีและที่สำคัญนะฮะมันจะสอดคล้องกับประเด็นที่คุณวาพูดถึงก็คือเรื่องของการซื้อหุ้นคืนเนี่ยก็ทำให้มีการประเมินนะครับว่า KTB เนี่ยมีโอกาสที่จะซื้อหุ้นคืนในเร็วๆนี้นะครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นะครับทาง ซี อี โอ นะฮะคุณพยงศิวนิชนะฮะก็มีการเปิดเผยนะครับว่าที่ประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ยได้มีการอนุมัติกรอบโครงการไว้แล้วในช่วงที่ผ่านมานะครับเพราะนั้นก็รอเวลาที่เหมาะสมตามสถานการณ์และก็กลยุทธ์ของการบริหารสภาพคล่องเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพราะฉะนั้นก็ถูกคาดการณ์นะครับว่า KTB ก็คงจะระยะเวลาอันใกล้นี้อาจจะได้เห็นเรื่องของการซื้อหุ้นคืนนั่นเองนะครับอันนี้ก็ในมุมของดาโอที่มองไว้ก็เป็นสามหุ้นเด่นในกลุ่มธนาคารนะ เอส ซี บี ตัวของ KTB นะครับก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่น่าติดตามในแง่ของการซื้อหุ้นคืนนะครับเพราะถ้าย้อนไปคุณมาฮะ TTB เนี่ยเขาสามครั้งนะ
อืม
ที่เขากรอบเขาคือสามปีก็สามปีคือ สองพัน สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
อืม
ก็ตกเฉลี่ยปีละ เจ็ดพัน ล้านบาทแล้วก็เขาเพิ่งสิ้นสุดรอบแรกไปนะครับเมื่อไม่นานมานี้นะครับก็ เจ็ดพัน ล้านบาทอันนี้กรอบวงเงินครั้งแรกนะครับแต่ปรากฏว่าเขาซื้อได้ประมาณสัก ห้าพัน ล้านบาทก็ใช้เงินมันยังเหลืออีกประมาณสัก สองพัน ล้านบาทแต่ด้วยเงื่อนไขเก่านะอันจะบอกว่าเงื่อนไขการซื้อหุ้นคืนเก่าเนี่ยมันต้องรอไปถึงหกเดือนถึงจะซื้อได้อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยหากว่าตัวเนี้ยประกาศออกมาแล้วชัดเจนมีผลตั้งแต่
อืม
สิบสี่ พฤศจิกายนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า TTB จะซื้อหุ้นคืน ไอ้ส่วนที่เหลือนะก็สามารถทำได้เลยนะเพราะเนื่องจากว่ามันไม่ต้องติดเงื่อนไขหกเดือนแล้วนะครับ
อืม คือเรียกว่ามันมีค้างท่ออยู่ สองพัน ล้าน
อ่า สองพัน ล้านใช่ใช่
ถูกไหมฮะ เพราะเดิมเนี่ยเขากำหนดว่าไอ้รอบแรก
ครับ
ก็จะใช้ เจ็ดพันแต่ปรากฏว่าพอมันครบกำหนดเวลา
เจ็ดพัน ครับ
ใช้ไปได้เพียง ห้าพัน
อ่าได้ห้าพัน
ใช่ไหมแฟนคลับก็เลยถามหาว่าเอาแล้วอีกสองพัน
เอา
นี่ซื้อต่อเนื่องเลยได้ไหมแต่พอไปเจอเกณฑ์เก่าก็ปรากฏว่ามันต้องรอ
อ่า ครับ
ทอดเวลาไป หก เดือน
หกเดือน
ถึงจะดำเนินการได้ใหม่นะฮะทีนี้พอเกณฑ์ใหม่มีผลบังคับใช้นี่มันย้อนหลังไปไหม
ครับ อ่าก็คือว่ามีผลก็มีผล สิบสี่ พฤศจิกาไปเลย
ให้กลับไป สิบสี่ พฤศจิกายน นั่นเท่ากับว่า
อ่า
สองพัน ล้านที่ค้างท่อ
ครับ
ของ TTB อยู่
ฮะ
ก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่ สิบสี่ พฤศจิกายนเป็นต้นมา
อ่าใช่แล้วสามารถทำได้เลยนะครับ
ถูกไหมฮะ อ่ะก็ตรงนี้เองถือเป็นการปรับเงื่อนไขนะฮะหลักเกณฑ์ให้มันมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นในแง่ของการซื้อหุ้นคืน
อือฮึ
แล้วก็แน่นอน
ครับ
คือโครงการ Treasury Stock เนี่ยถือว่าเป็นโครงการที่ดี
ครับ
ถูกไหมฮะแต่ไอโครงการที่ดีตรงนี้มันก็ต้องมีลักษณะการต่อเนื่อง
อือฮึ อืมครับ
นะฮะมันถึงจะทำให้เกิดผล รวมต่อตัวหุ้น
อ่า
ในเชิงของการที่มีเสถียรภาพมากขึ้น
ครับอือฮึ
นะฮะได้ดังนั้นก็ความต่อเนื่องจึงเป็นเรื่องสำคัญถ้าทำไปแล้วมันขาดตอน
อือฮึ
นะมันมันก็จะเหมือนเสียจังหวะไปโดย
อืม
ศูนย์เปล่านะ
อืมครับ
โอเค
อือฮึ
ทีนี้มีเคียงข่าวนิดหนึ่งพอพูดถึงเรื่องของการซื้อหุ้นคืนเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเอง
ครับ
มีหลายบริษัทนะครับที่ผู้ถือหุ้นใหญ่หรือว่าผู้บริหารเนี่ยมีการเข้ามา ซื้อหุ้น
ครับ
อย่างต่อเนื่องก็แน่นอนเป็นการซื้อตอนที่ราคาหุ้นบริษัทนั้นมีการปรับตัวลดลง
อา ใช่
นะไอ้ซื้อลักษณะนี้มันก็จะมีทั้งการเรียกความเชื่อมั่นนะฮะมันก็จะมีทั้งเล็งเห็นนะฮะว่ามูลค่าลงทุนน้อยลงแต่
อืมครับ อืม อา อาครับ
นะฮะดูแล้วสิ่งที่จะได้รับตอบแทนคืนมามันคุ้มค่า
ครับ
ก็ว่ากันไป
อือฮึ
ดูหุ้นที่มีผู้บริหารซื้อ สูงสุดในรอบเดือนนี้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของ
ครับ
บี ดี เอ็ม เอส เอ่อมีการซื้อแล้วเนี่ยสองร้อยสามล้านบาทเดือนนี้คือพฤศจิกายนนี่ใช่ไหม
ครับ อาใช่ในช่วงนี้
ก็คือ month to date
Month to date Month to date
นะฮะตั้งแต่ต้นเดือนมาถึงปัจจุบัน
ครับ
บี ดี เอ็ม เอส นี่ซื้อไปสองร้อยสามล้านบาท
ครับ
Gulf Development แปดสิบสี่ล้านบาท Medis Group สี่สิบหกล้านบาท
อือฮึ
ดับเบิลยู เอช เอ สิบหกล้านบาท ศรีนานาพร Marketing สิบล้านบาท
ครับ
เค ซี อี Electronics แปดล้านบาท Betagro สี่ล้านบาท บี ที เอส สองล้านบาท กันกุล Engineering สองล้านบาท และ Indorama Ventures หนึ่งล้านบาท
อืมครับ
นะอันนี้ก็เป็นบรรดาหุ้นที่มีผู้บริหารเข้ามาเก็บหุ้นเข้าพอร์ต
อา
นะฮะ
ครับ
จะใช้คำว่าซื้อกลับทีเดียวผมว่ามัน
อืมอาจจะ
อาจจะไม่ถูกนักเพราะซื้อกลับความหมายคือแปลว่าคุณมีการขายก่อนหน้านี้เหรอ
อืม เออๆๆใช่ๆความหมายจะเปลี่ยนเพราะฉะนั้น
ฉะนั้นมันต้องใช้คำว่าเก็บเข้าพอร์ต
อาเก็บเข้าพอร์ตเพิ่มในช่วงนี้นะครับ
นะฮะ น่าจะเหมาะสมที่สุด
ครับ